เมื่อวานหยีโกอยู่เหรอ
อยู่ตอนเย็นมา พี่โกมันชอบว่าชอบด่า ไม่ดี
แกบ่นเหรอ บ่นแล้ว คุยลูกนานทิ้งกู
โก ไม่ใช่ ข้างนอกมันไม่มันไม่มาหา
อ๋อ
มันเด็ก
รู้แล้ว บอกไปแต่แรกนะ เป็นการสระผม โอ้โห หนีมาหนีมา ตายายหนีมาตัดผม หนีหนี
แต่เธอก็เล่าให้พี่ป๋าฟัง
เดี๋ยวเชื่อเชื่อ แค่นี้มา คนซ้าย พ่อผม คนขวาแม่ ปรึกษากันดีมาก
ซูมให้เห็นเสื้อโรงพยาบาล
คนซ้ายคันหัว ลงมาซ้ายไม่เอาครับ พอได้ออกมาครับ นี่เบื้องหลังครับครับ เบื้องหลังกันเฉยๆครับเบื้องหลัง เบื้องหลังนะครับกระซิบกระซิบ พอผมแหละ ตามใจอย่างเดียว ไม่เคยค้านกันเลย ดูมาให้ช้าครับ แล้วก็อิจฉาคนซ้ายครับคนขวาไม่ได้อิจฉาครับนั่งข้างนั่งข้าง ถ้าเต็มใจ รถเข็นคันเดิมคงยังอยู่ครับจอดไว้ตรงนี้เดี๋ยวไปปุ๊บแอบจอดไว้ปึ้งใช่ไหม แอบจอดรถไว้แวบ เราแอบจอดรถไว้เดี๋ยวจะมีการย่องกลับ คนซ้ายจะขึ้น เขา เขาที่มือหนูใส่เบรกไว้แม่
ฮะ
ใส่เบรกไว้ป่ะเมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้หนูหนูใส่เบรกกันโน้ไว้
ใส่เบรกไว้เหรอ
ไม่ฝั่งน้องฝั่งนี้แม่แม่ฝั่งนี้ป่ะ
เอาไม่ต้องใส่
แม่ใส่ฝั่งนี้ นี่ บ้า
หาดูสิ ถอด
ก่อนแล้วเดี๋ยวหนูเขียน